วันนี้อากาศดีจัง ยิ้มไร
เปล่านี่
ยิ้มอะไรจ๊ะ
ไม่มีอะไร
ยิ้มอะไร
ฉันเห็นเธอแล้วฉันมีความสุขอะ
ข้างบนนี้ก็ลมดีเหมือนกันเนาะ
ตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบกัน
เธอเห็นอะไรไหมจีน
ก็รู้เลยว่าฉันถูกส่งมาเพื่อรักเธอ ตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบเจอ ก็รู้เลยว่าเธอคือคนที่ใจฉันยอม
ตั้งแต่วันที่ได้มีเธอเข้ามา
เธอเห็นอะไรไหมอะ
ขอบฟ้าที่มันแสนไกลเธอพาฉันไป ตั้งแต่วันที่ได้มีเธอชิดใกล้
เธอจำได้หรือยัง
ก็ไม่มีปัญหาอะไรให้ใจฉันวุ่นวาย
หืม
หนึ่งชีวิตของฉัน
จำไร
ไม่ต้องการใครอีกแล
จำไม่ได้หรอก
จำได้หรือยังว่าเราเคยเป็นแฟนกันอะ
้ว นอกจากเธอ
และชีวิตของฉัน
มั่ว มั่ว มั่วเป็นแฟนกันตอนไหน
ไม่ขอมากไปกว่านี้แค่เพียงมีเธอ
นี่
อะไรที่เธออุ่นใจไม่ว่าจะนานเท่าไรบนทางที่มันแสนไกล
จำได้ยังหืม
ให้สัญญาว่าจะทำให้เธอสุข และยิ้มได้ทุกวันโดยไม่ต้องกังวล
นิดนึง
อะไร
ตั้งแต่มีเธอวันนั้นทุกสิ่งที่มันหมุนไปก็สั่งให้ใจยิ้มได้ ชีวิตมีเธอเป็นคำว่าความสุขอยากจะขอให้ทุกวัน
จำได้นิดนึง
ฉันได้มีเธอนั้นดูแลตลอดไป
โอ้ยกูช่วยมันมาตั้งนานแม่งมองตากันแป๊บเดียวจำกันได้เฉยเลย
ขอบคุณนายมากเลยนะ วันนี้ฉันมีความสุขมากๆเลย ก็ตั้งแต่ที่ฉันฟื้นออกมาจากโรงพยาบาลอ่ะฉันก็ไม่มีเพื่อนสักคนเพราะเพื่อนฉันก็เรียนจบไปหมดแล้ว เหงาก็เหงาเบื่อก็เบื่อ โดดเดี่ยวเดียวดายไปหมด ขำอะไรของนายฮะ
ก็ไอตอนเธอเป็นผีอ่ะเธอก็ขี้บ่นแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็บอกว่าฉันหิว ฉันเหงา ผีมีปมหรือไงฮะ
โอ้ย ไปละ บาย
เป็นไรอ่ะ
น่าจะใช่อ่ะ
อย่าจ้องตามันนะเดี๋ยวมันรู้ว่าเรามองเห็น